หก วิธี move on ตอนเขาทิ้ง อกหักแล้วไง เราจะไม่จมปลักกับคนอย่างเธอ อกหักถือเป็นเรื่องใหญ่สำหรับชีวิตของคนเรา ในยามที่ผิดหวังเสียใจจากความรักนั้น คนจึงเสียศูนย์และเริ่มใหม่กับชีวิตของตัวเองได้ยาก ดังนั้นมาหาวิธีที่ทำให้ตัวเอง พร้อมใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกันต่อไปดีกว่าค่ะ หนึ่ง จมอยู่กับความคิดในหัวให้เต็มที่เลย เป็นการยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น อยากคิดอะไร ก็ปล่อยให้ตัวเองคิดได้เต็มที่ เพราะการพยายามไม่คิดถึง พยายามลืม เป็นการฝืนความรู้สึกต่อตัวเองนะ จะยิ่งกลับไปคิดทบทวนซ้ำแล้วซ้ำอีก เพื่อไม่ให้มีอะไรค้างคาในใจอีก แม้มันจะเป็นเรื่องที่น่าอาย หรือเจ็บปวดสักแค่ไหน ก็ขอให้ใช้ช่วงเวลานี้ให้สุดๆไปซะ สอง เลิกย้อนเวลาและคิดถึงแต่เรื่องเก่าๆ ข้อนี้ให้ทำตรงกันข้ามกับข้อแรกค่ะ ถ้าหากว่าคุณได้ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความคิดด้านลบ ด้านพร่ำเพ้อมาอย่างเต็มที่ มันก็ควรจะจบได้แล้ว ไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นว่า คุณพาตัวเองกลับมาเจอความทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำอีก ไม่ยอมเลิกแบบนี้ไปแทน สาม เลิกติดต่อกับคนเก่าๆ ในที่นี้แน่นอนว่าเราจะต้องเลิกติดต่อกับเขาให้ได้เสียก่อน เพราะถ้าเรายังเห็นความเคลื่อนไหวบนโซเชียลมีเดียของเขา มันจะทำให้เรา move on ไปต่อได้ลำบากนะ ดังนั้นแล้วควรปิดกั้นเรื่องที่เกี่ยวกับเขาไปก่อน จนกว่าใจของคุณจะเข้มแข็งพอที่จะรับรู้เรื่องของเขาได้ไหว สี่ สร้างเป้าหมายใหม่ให้ชีวิต การที่ขาดเขาไปอาจจะทำให้เรารู้สึกเคว้งคว้าง โดยเฉพาะกับคนที่คบกันมานาน เคยตั้งอนาคตเอาไว้ร่วมกัน พอเลิกรากันไปแล้ว ก็เหมือนเป้าหมายของชีวิตหายไปด้วย ดังนั้นคุณควรที่จะหาเป้าหมายใหม่ในชีวิต ควรเป็นเรื่องที่คุณยินดี และรู้สึกยินดีที่จะทำ ทำสิ่งที่ตัวเองสบายใจย่อมดีที่สุด ห้า หาอะไรแปลกใหม่ทำดู เราคงจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ยาก หากว่ายังคงทำอะไรเดิมๆซ้ำๆ เหมือนตอนที่เรายังคบกับเขาอยู่ ดังนั้นแล้ว ลองเปลี่ยนตัวเองไปทำสิ่งใหม่ๆดูบ้าง เพื่อดึงดูดความสนใจของตัวเอง ไม่ให้กลับไปคิดหมกมุ่นอยู่กับสิ่งเดิมๆ แบบตอนที่ยังมีเขาอยู่ หก ทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ แม้ว่าช่วงนี้จิตใจของคุณจะยังรู้สึกไม่พร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่ แต่อย่างน้อยก็ไม่ควรปิดกั้นตัวเอง ออกไปพบเจอกับคนใหม่ๆ จะได้ไม่ต้องกลับไปคิดถึงแต่เขา การ move on ไม่จำเป็นต้องกำหนดเวลาว่าจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ถ้าใจคุณพร้อม คุณก็สามารถเริ่มต้นใหม่กับใครได้เสมอนะ แม้ว่าช่วงแรกๆ มันอาจจะเป็นเรื่องยากอยู่สักหน่อย เพราะเหมือนคุณหลงเข้าไปอยู่ในหนทางที่เต็มไปด้วยขวากหนามต่างๆ อาจจะต้องใช้เวลาสักนิด แต่ก็จะสามารถข้ามผ่านจุดที่ทำให้รู้สึกทรมานใจตรงนั้นมาได้ คุณไม่จำเป็นต้องลืม แต่อย่าให้เรื่องในอดีตที่จบไปแล้ว คอยรั้งตัวเราในปัจจุบันให้อยู่อย่างเจ็บปวดก็พอ